มีคนถามมาว่าถ้าเกิดว่าแม่พันธุ์ตัวเล็กและผสมพ่อพันธุ์ตัวใหญ่ จะผสมได้ไหมนะครับแล้วเราจะคลอดลูกได้ไหมสวัสดีครับผมอันไร่นาฟาร์มครับปกติแล้วนะครับการที่เราจะเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาใส่นะครับก็คือการพัฒนาให้ดีขึ้นนะฮะทีนี้ก็มีคำถามว่า เอ้ยผมเห็นพ่อพันธุ์ตัวนั้นตัวนี้มันสวยดีนะครับและก็อยากจะเอามาใส่กับแม่พันธุ์ผมแต่ปัญหาก็คือว่าแม่พันธุ์ของผมเนี่ยนะครับมันตัวเล็ก แล้ว การตัวเล็กของเขาเนี่ยนะครับมันจะมีผลต่อการคลอดไหมนะครับมันจะผสมแล้วเนี่ยนะมันจะคลอดได้ไหมต้องแบ่งส่วนของสายพันธุ์ของแม่พันธุ์ก่อนนะครับแม่พันธุ์1ผมให้เป็นแม่พันธุ์สายพื้นเมืองนะครับ2แม่พันธุ์สายพวก ลูกผสมนะครับแล้วก็3นะครับแม่พันธุ์พวกเลือดร้อยนะครับ ทีนี้ มาโฟกัสที่เลือดร้อยก่อนนะครับถ้าเลือดร้อยนะกับปกติแล้วนะครับการเลือดร้อยอันนี้ก็จะไม่พูดอะไรมากเพราะว่าคนที่เล่นเลือดร้อยก็จะมีข้อมูลตรงนี้พอสมควรนะครับเพราะโดยส่วนใหญ่แล้วคนที่เล่นเลือดร้อยเขาจะดูน้ำหนักแรกเกิดของพ่อพันธุ์ตัวนั้นๆที่ให้น้ำหนักแรกคลอดนะครับ ที่ต่ำพอสมควรนะครับแต่ว่าบางตัวก็อาจจะมีน้ำหนักแรกคลอดที่สูงเขาก็จะดูแม่พันธุ์ของวัวนะครับเป็นหลักว่าขนาดของเฟรมแม่วัวตัวนั้นนะครับมันมีขนาดใหญ่มากพอหรือเปล่าที่จะสามารถคลอดลูกได้นะครับแล้วก็2ลูกกระทบก็เช่นกันนะครับก็ดูลักษณะของพ่อพันธุ์นะครับก็เอามาปรับอาจจะปรับเรื่องโครงสร้างปรับเรื่องเนื้อหนังหรือว่าปรับเรื่อง ชีสเรื่องตะนอกอะไรก็แล้วแต่นะครับก็เป็นลักษณะของการปรับปรุงพันธุ์นะครับซึ่งดูลักษณะของน้ำหนักแรกคลอดเป็นหลักแต่หลายๆท่านอาจจะไม่ได้ดูนะอาจจะดูว่าเอ้ยพ่อพันธุ์ตัวนี้ดังตัวนี้ไม่ดังนะครับซึ่งต้องบอกตามตรงว่าอย่างที่ผมย้ำไปในคลิปก่อนที่บอกว่าพ่อพันธุ์ดังนะครับไม่ได้บอกว่าผลงานจะดีนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าพ่อพันธุ์ตัวที่ดังผลงานดีก็จริงแต่มันไม่ได้ดีทุกตัวไงฉะนั้นท่านที่ใส่พ่อพันธุ์ดังแล้วลูกออกมาตัวเล็กนะครับโอ้ยบองง่ามบ่ยังท่านก็ต้องกลับไปดูแม่พันธุ์ตัวเองว่าแม่พันธุ์ของท่านมันเหมาะที่จะใส่พ่อพันธุ์ตัวนี้หรือเปล่านะครับบ่แม่นว่าเห็นเขาดังเขาดังแล้วก็สิใส่คือเขามันก็สิออกมางามเด้นะฮะ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของแม่พันธุ์ตัวที่เป็นแม่พันธุ์พื้นเมืองสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาสามารถปรับขนาดของลูกวัวนะครับให้เหมาะกับตัวเขาได้ดีนะครับ ดียังไงนะครับวิธีการที่เขาปรับก็คือว่าเมื่อเขาตัวเล็กนะครับแม้เขาจะใส่พ่อตัวใหญ่นะครับ แม้เขาจะใส่พ่อตัวใหญ่เขาก็จะ ปรับขนาดของลูกวัวก็คือคลอดออกมาตัวเล็กได้เหมือนกับพันธุกรรมเขาแล้วเขาจะมาโตข้างนอกนะครับอันนี้คือความพิเศษของแม่พันธุ์พื้นเมืองนะครับแต่ถามว่าเอ้าใส่ตัวง่ายๆครับนะครับใส่ตัวง่ายๆครับแล้วมันจะออกได้บ่ถามว่าออกได้ไหมมันออกได้แหละครับแต่บางตัวมันก็ต้องช่วยคลอดอยู่ดีแต่โดยส่วนมากแล้วเนี่ยนะครับแม่พันธุ์พื้นเมืองอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าคุณสมบัติพิเศษของเขานะครับมันสามารถปรับโครงสร้างของลูกวัวให้ออกมาไม่ตัวโตมากนะครับแล้วมันก็จะสามารถคลอดลูกวัวได้ก็สรุปว่าแม่พันธุ์พื้นเมืองเนี่ยนะครับสามารถผสมพ่อพันธุ์ตัวที่ใหญ่ได้นะครับแล้วก็เขาจะสามารถคลอดเองได้โดยปกตินะครับหรือบางตัวอาจจะมีใหญ่มาบ้างนะครับซึ่งแน่นอนครับมันไม่มีอะไร 100% มันอาจจะมีโผล่ใหญ่มาบ้างเล็กมาบ้างเป็นเรื่องธรรมดาแต่สุดท้ายแล้วนะครับผมมั่นใจว่ามันสามารถคลอดได้นะครับและก็ บางตัวถ้ามันคลอดยากเราก็อาจจะต้องช่วยก็เป็นเรื่องปกติของการดูแลวัวนะครับแต่ถ้าไม่อยากพัฒนาก็เอากีปอเสื่องกีปอนะครับมันก็จะได้กีปอคือเก่าแต่ถ้าอยากพัฒนาให้ดีขึ้นมันก็พัฒนาไปได้เช่นกันนะครับเช่นกันครับไม่ว่าจะลูกผสมเลือดร้อยนะครับการที่นะครับเราผสมพ่อพันธุ์ตัวที่มีลักษณะพิเศษตามที่เราต้องการนะครับมันอาจจะตัวใหญ่น้ำหนักแรกคลอดเยอะนะครับส่งผลหลายๆอย่างในอนาคตบางตัวอาจจะมดลูกทะลักนะครับก็มีนะที่แน่ๆนะครับถ้าเกิดว่ามันคลอดยากเราก็ต้องช่วยคลอดอยู่ดีซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของการดูแลวัว แต่แน่นอนครับยังไงก็คลอดได้สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้สวัสดีครับ